ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราจะเดินป่าไปที่ภูล้อมข้าวครับวันนี้เป็นวันที่หก มกราคมปีหกหกนะครับ สองหกงวดนี้นะเชื่อผมผมถูกสองครั้งซ้อนแล้ว
เมื่อวาน
แล้วจะเดินเข้าไปประมาณ
เมื่อวานหนึ่งศูนย์เก้า
คือเดินแบบไอชราพันธ์อย่างผมเนี่ยประมาณสามสิบนาทีแต่ถ้าวัยรุ่นนี่ก็เพราะว่าเหาะไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่ว่ามันจะมีตรงที่มืดๆนิดหน่อยป่ารกนิดหน่อยอาจจะมียุงตัวเล็กๆนะครับต้องขีดหน่อยแล้วก็นอกนั้นก็เส้นทางเดินปกติ ผมเข้าไปเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเจอชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งครับผมทำเครื่องหมายไว้อยู่มันอาจจะหล่นมาแถวนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้ <coughs> เวลากันสัก พอสมควรเพราะสังหรณ์ใจว่าเออเออฝั่งฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางเถียงเนี่ยเออก็น่าสนใจนะ อ่ะไปได้เลิกดีละเฮไหมอย่าเฮไหมเฮไหมเก้าเก้าโมงเก้านาทีพอดีเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้โอ้ยรับรอง